อืม บักเก็ต โอ้ยเราสวยงามมาก มาแล้ว บ่ได้เอาขากล่องมา เอาตัวซ้ายรัดหน้าอกมาบัดลืมเอาอยู่ในรถ พอดีเรามาเดินป่ากับเพื่อน แยกย้ายกันแล้วเราก็มาสำรวจเห็ดนะคะ พี่น้องไปใช้กับอดบ่ได้ค่ะ คนชอบเข้าป่า เอาเอาพ่อใหญ่เก็บ เบิ่งพ่อใหญ่เก็บแล้วกัน ดอกไม่ใหญ่ ป่านี้เฮาบ่ได้มา เก้าปีที่แล้วเฮามาค่ะหลาย หลังจากนั้นเราไม่ได้มาอีกเลย สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวสกล นะคะ ชีวิตในต่างแดนหาอยู่หากิน เก็บเห็ดขายรายได้เสริมในต่างแดนนะคะ โอ้ยปีนี้คนไทยเข้าป่าเก็บเห็ดหลายค่ะ หารายได้เสริมในป่ากัน มีแต่รอยหมูป่าโอ้ เห็ดหนาฮอน แบบสวยงาม อยากเก็บ แต่ขากล่องบ่ได้เอาลงมา ลืมว่าเจ้าของเอาสายรัด มาบัด สายรัดหน้าอกใส่กล่องลืมบ่ได้เอามาซ้ำ อุ้ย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 โอ้ยเสียดายบ่ได้เอาขากล่องมาดิ สิเล่นลงไปเอาสายรัดกัน เฮ้ยพี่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  พี่น้อง นั่นนั่นอุ้ย เฮ้ยแม่นทากกินน่ะพี่น้องทากกินเพราะว่าบ่มีคนมาเก็บ มีสเนกเก็ตแอร์แต่ดม
Ja.
แต่เราก็จะ เอาแต่ดอก
Finns, in, finns ingen mat i skogen här så de är
อ๋อ เพิ่นบ่
sugna på det mesta.
เพิ่นบ่มีอาหารกินพี่น้องเพิ่นก็กินเห็ด เก็บเห็ดก็พอใหญ่ตอนเก็บงามๆเมื่อกี้แกงเอาใส่แบบตัดขาบ่เบิดเราเห็นแล้วฝ่าเก็บออกมาเลยรายได้เสริมเป็นกอบเป็นกำของคนในต่างแดน ไม่ว่าทั้งไทยทั้งฝรั่ง เก็บเห็ดขาย คนต่างประเทศทั้งอื่นมาก็มาเก็บเห็ดขาย ดีแต่มีหมู่เขาคือพ่อใหญ่ ไปยังได้กลับไปกันสองคนตายาย พ่อใหญ่มาเขาป่าเขามาเขาป่าโอ้ยถากกินพี่น้องมาแย่งถากเพิ่นบ่มีอาหารกินอ่ะอืมโอ้ยแม่งอันนี้ตื่นเบิดโอ้ยถั่วกิกอืมนะถ้ากินโอ้ยเก็บเอาแต่ดอกงามๆ Kommer ihåg du och vi med träffa
Gris, grisarna, ja.
Mo. Mm.
Jo det.
สวยโอ้ยพกกันแม่สิอ๋อเชฟ
Ta fram handen där.
หืมบลูเบอร์รี่เยอะมากนะพี่น้องเก็บเห็ดนำกัน คนเคยขาปลาก็อดบ่ได้เนาะไปกันมาก่อไฟปิ้งย่างกันเลยแยกทางกับหมู่มาขอเข้าป่าสำรวจอืมบักเก็ตโอ้ยเราสวยงามมากโอ้ยเสียดายบ่ได้เอาขากล่องคิดว่าไม่มีเห็ดก็เลยไม่ได้เอามาอย่ามันตกเหียสินดิบัดเอาซ้ายลัดหน้าอกมาบัดลืมเอาออกมาจากรถ ก็เลยสิบ่ได้ตัดขาให้พี่น้องเบิ่งโอ้โหลูกคางคกหลายหลายก็เลยสิบ่ได้ตัดขาให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เอาขากล้องป่านี้อุดมสมบูรณ์ด้วยลูกคางคกโอ้
Kolla.
ฟีน
Ja, riktigt fin.
โอ้บ่คักบ่คักบ่คัก Inte bra. ต้องไปเย็บสายใหม่ก่อน Telefon för tung.
Jaha. Ja.
Ska fixa nytt här. Det är någonting.
Mm.
เออว่าสิได้ตัดขาพี่น้องมาคักๆได้ก็ได้บ่คักบ่คักสิได้ไปเย็บขากล่อง เย็บสายไหมสายย่าน Den?
Titta, titta, titta. Snyggt. <clears throat> Och jag blandade ihop den där granen och den där granen.
Ja, där, den gran.
Ja.
Som kom. มองน้ำพ่อใหญ่ Det är roligt.
Ja, det är roligt.
Mm.
Roligt.
Roligt.
Oj.
No, det är bra.
Ja. Mm. Lite obalans.
<laughs> อ๋อ อืมถ้ากิน โอ้ย พี่น้อง พี่ โอ้ยหาบ่ได้มาเก้าปีแล้วนะ มองนี่ เรามาดู ได้มาก็เลยแวะมาดู ออกอยู่ ได้ดอกหน่อย ดอกหน่อยโพด Yeah, it's good.
Mm. Mm.
อ๋อ de har ingen mat.
Nej, precis.
อืมพี่น้อง
Stackarna.
เฮ้ Här var sju vann år
Mm.
som barn har varit plocka med.
Ja, just det. Det, är, här kan, det kan komma i år också här.
Ja.
Eh, fortsätter det att regna så här och komma mycket så kan det smälla till.
Ja. Alla svampar komma.
Ja, precis. Men man såg ju där nere i bäcken att eh, är det bara att torka en vecka här så kommer allting att dö ut.
Mm.
Och så måste det starta om igen. Så att det bygger ju på att det regnar mycket och ofta.
Ja.
Och det ska det tydligen göra nu. Tio dagar framöver här. I alla fall som det såg ut på prognoserna.
อุ้ยพอแล้ว โอ้ย พอแล้วพอแล้ว เฮ้ย พอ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  พี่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  ฮะพอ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 
Men du,
เด้ เด้
är det inte den här stigen?
อ๋อ
Eller hur?
อ๋อ
Visst brukar vi gå här?
อ๋อ เก็บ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 
Roligt!
หนูริ สาวสกลจะเอาดอกน้อยๆไปเฮ็ด ใส่ขนมปัง เดี๋ยวว่ากันเด้อ เพราะว่าขากล่องบ่มี เอาใส่สายรัดแอวเอ้ยสายรัดหน้าเอิกแล้วมัน สายมันอันนั้นโพดบ่โอเคเดี๋ยวสิไปซ่อมแซมใหม่ ขาต้นไม้ เป็นขา ได้อัน ค้อนใหม่ ค้อนใหม่เป็นขากล่อง Hitta mer?
Mm.
Bra.
Har du en påse?
Nej. Ska ha Ska ha mer ny påse eller?
Har du en påse?
Visst, jag tror jag har. Ja.
Kolla.
Ja. Riktigt, riktigt fina.
Mm.
Folk vill inte gå in här i grisskogen.
Nej.
<laughs> Fortfarande.
Mm.
Det är härligt.
Det jag tycker jag är läskigt.
Ja, precis.
Bara vi som
Ja,
gillar.
ja. Vi vet ju vad som finns där.
Mm.
Det vet inte de. De tror det finns bara grisar. Vi vet att det finns annat också.
Ja.
Trevligare saker. Såna här till exempel.
Mm.